สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะมื้อนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะก็ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นรถยันม่าร์สี่สิบห้าแรงนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ตอนนี้นะคะทางร้านจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้านะคะเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ไม่รวมโอนนะคะ ไม่รวมโอนบ่รวมส่งบ่รวมโอนเนาะค่ะเนาะ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในรถคันนี้นะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ เป็นเบอร์นะคะของ สาขาสมเด็จนะคะ เดี๋ยวจะเดินหน้าถอยหลัง เครื่องเกียร์ดีแล้วค่ะเนาะ ชั่วโมงการใช้งานเนาะค่ะรถคันนี้ก็อยู่ที่ สามพันนะคะสี่ร้อยสามสิบเจ็ดชั่วโมงค่ะ สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะ อ่าโอเคค่ะ รถคันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะก็มีใบด้านหน้าผานพวนนะคะ ใบด้านหน้าก็ผานพวนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามมาที่สาขาสมเด็จ หรือว่าอยากเขามาทดลองระบบนะคะ ที่สาขาสมเด็จ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เส้นออกไปกุชินารายณ์นะคะเนาะเส้นเส้นออกไปกุชินารายณ์สุดถนนสี่เลนพอดีนะคะ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ไม่รวมจัดส่งนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ไม่รวมจัดส่งไม่รวมโอนนะคะมื้อนี้กะกราบสวัสดีค่ะ